อ่าสุขสบายดีท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะอ่เมื่อนี้ล่ะพอบ้นานทาเลาะหละ่ะจีได้มาอ่าเอาอุปกรณ์เนาะจีมาจอดอันบ้านที่ใส่สายพื้นสายไฟใ,ให้แม่แดงเน,นาะเป็นอะไรเป็นเบิ่องต้นกันเลยอ่าสบายดีสบายดีเ <c oughs> ิงเราไม่ได้เห็นเิงเราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะโดยโดยโข,ข,ขอบคุณขอบใจ<อ>ด้วยนะ ได้ยินข้าวว่าจะทุ่ได้ยินข้าวว่าพปเตอร์มาฮอดแล้วคือเอาเครื่องอุปกรณ์มาจอดมันให้ด้วยจะทุ่มจัดจัด ជាជារកកគមកយ៉ាងយ៉ាងគាត់អាប់មើលជាបីតាឌីនក៏រកអស់ទៀតតានឹងដាក់នេះយកនឹងទៀតមានទៅហុកកោតហាចូលសណ្ដាប៉ានអាយខ្លួនហើយកំាំងទៅទៀតទេនេះអខចូលកាទៅមានទៅហុកកោតណាហើយមានហ្នឹងលោអៀកនេះដៃនោះ4ពីប៉ โ้ <ales> ่เลี้ยดเนยุ้ดได้มคนน้อยพูดบ่ก็เพื่อตัวเรย่ยเืงเชื่อมน้นเืใส่ิตด้รื่ เป็นได้อันเดี๋ยวนี้พื้นไผ่ถือว่าแล้วสำเร็จมั้ยเราบ่กโดยเจ้าสบายดีลูกอันพื้นไฟแหละเข้ามาแล้วยังแต่บ่พอแต่รักเสาไผ่ยังหา<อ>้ารักยังบ่พอแต่บ่ฮอนปันใดแม่ฮอนแห้งแหละแม่ยังค้างติดหนี้กับเจ้าเอาน้าใส่พื้นใส่ไผ่บ่พ่อจะส่งร้านห้าทำเนี่ย่าโดยเย,ย,ยันประดับจะโทรมากันเลย bà mẹ bụng bơi. hơi xong rồi. Hãy rồi. Hãy xong rồi. xong rồi. xong rồi. rồi. เอ่ฟีดีมนะดออกเลยอออ,อ,อ่ออเออมดนมันมันเกล็ดมันทึบเดียวสมัยก็กเอาแวนมาใส่เลยอ่าถอเท่ทเขาขึ้นนี่ปิ้นเป็นตตีตเอาอกมาปินาป้นวตเอาินเดียวบ่ตัวน้นมันได้เลยเด็กเนะาะท<ล>อดม, <า S 2> มันบลนะ้อมเนาะลอมันทอกันกงนาวัน dạ rồi lúng dạ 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 đây đây dạ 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 còn dạ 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 tốt dạ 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 lùm dạ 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 nó ข้างนะบินบินเดี๋ยวรอตัวมานมันดูกับนี้คือคนจะกินแบ่ผมกินตัวตัต่ำๆน้นชม โอยกับแม่คักลรน่าอย่างไจงในลูกเข่ายั่งเพื่อนึงเพื่ออะไรใเข่าอะดรวะงานการกินก็เพราะปัญมาเนี่แหละเพื่อนครับต้นเออลูกหลานทีมงานนำมานั่นแหละเห็ดล่อเห็ดลาวปืนไฟให้เพื่อนเนาะกินให้เพื่อนพอขามคุณอ่ะมันน้ำ <ม>ออกมาไม่เอ้ยว่ะเพิ่นลมเป็ดมากินได้มือข้าไผ่เนาะ<ด>ลมเป็ดมากินนั่นน่นะอ้าวมือนาอีกน่าคอยแล้เข้าวหามาตามที่บ้านเราข้าเอามาเป็นกุ้งนึ่งหรือานนื้อใช่ไหมข้าย้อนข้าวมันโดยแต่บ้านน้ำบ,บงก็ชุ่มสาลแล้วเพิ่นบอกแลาจะอยู่บ้าน,นาได้ขยะบอกให้เจ้าโอ๊กจากนี้กินข้าวพีกข้าวดูดเด้อร์กินยังมากข้ากไปฮักเม็ดเจ<อ>้าเราฮะ สบายดีพี่น้องสบายด,ายดีพี่ไม่สบายดีพี่น้องเ <c oughs> พื่อนมิตรทั้งหลายท่านผู้ชมเนาะ <c oughs> มือนี้กับทาง <c oughs> ทีมงานแล้วก็ได้มาเฮ็ดพ,พ,พื้นไผ่เพื่อนเล็กๆนะน้อยๆเนี่ยแหละเพื่อนกับได้มีปลาเข้าผ่าน้ำเนาะล้วก็อันนี้ก็คือว่าอันนั้นเด้ออันนี้นม่นอันนั้นปลาเดงงนั้นอันนี้ลูกสาวน้อยเพื่อนเพื่อนจะดีใจในแล้วเพื่อนได้เห็นแสงสว่างเอแล้วก็ ทางทีมงานเนื้อบ่าวขมวั่นแล้วก็บ่าวแปลงบรรน,นาเพิ่นก็ได้มาห่วมอันนี้นะทางพ่อบ้านพะลาะและะ้วก็จะขอภาคเนื้อภาคตัวถึงบรรดาเออผู้ใหญ่ใจบุญเนาะจะอยู่ในหรือว,ว่าตั้งประเทศถ้าเห็นคลิปพ่อบ้านพะล่อเนี่แล้วแล้วก็ขอกรุณาเนาะเออสุ่ยสู้เอ่อผู้ละเล็กละน้อย แต่นใดเพื่อนก็ทุกๆเ้อเนาะเงินซานมันอย่กแต่ย้อนผู้ลูกหลานวันนี้ล่ะทางเพื่อนจะช่วยมาอต่ตอนหน้าปนี้เพื่อนก็ยังคาดเกินละอันละย่างอยู่ถ้าเห็นแล้วก็ังให้ทางพ่อายใจบุญนะเนาะถ้าช่วยปลาแดดนี่งเามาวันนี้กับพ่อบรนมาณนี่ล่ะขอจบลิป